ฮองเฮาคนแรกในสมัยราชวงศ์ชิงนั้นเป็นใครวันนี้เรามาดูกันนะครับ โดยคนนี้ก็คือเสี่ยว慈高皇后ชื่อจริงชื่อว่าเย่เฮ่อนาลาเมิ่งกูเจ๋อเจ๋อนะครับ โดยเมิ่งกูเจ๋อเจ๋อเนี่ยพบปะกับนู尔哈赤ตอนเขาอายุแปดขวบนะครับ ในสมัยของนู尔哈赤เนี่ยยังเป็นสมัยของโฮจีนนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นชิงนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังสร้างตัวของนู尔哈赤นะครับ ตอนนั้นเนี่ยนู尔哈赤ก็ไปเผ่าเย่เฮ่อซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เผ่าใหญ่ของห女真นะครับ หรือว่าเผ่าแมนจูนะครับ โดยพ่อของเมิ่งกูเจอเจอเจอนู尔哈赤แล้วเนี่ยก็พบว่าเออคนนี้ไม่ธรรมดา ก็เลยได้เอาลูกสาวตัวเองเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวโตขึ้นลูกสาวฉันจะแต่งงานกับคุณ และณตอนนั้นเนี่ยเมิ่งกูเจอเจออายุเพียงแค่แปดขวบเองนะครับ และตอนเมิ่งกูเจอเจออายุสิบสี่เนี่ยก็ได้แต่งงานกับนู尔哈赤นะครับ ตอนที่เมิ่งกูเจอเจอแต่งงานไปนู尔哈赤เนี่ยเขาก็ไร้เดียงสาอยู่เนาะแล้วก็นู尔哈赤ก็จัดงานเลี้ยงใหญ่โตเลย แต่พอเมิ่งกูเจอเจอไปที่นั่นปุ๊บเนี่ยพบว่าก่อนที่แต่งงานกับเมิ่งกูเจอเจอเนี่ยนู尔哈赤เขาก็มีภรรยาอยู่แล้วนะครับ เขาถือว่าเป็นภรรยารองนะครับ ไม่ได้เป็นภรรยาหลักนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมิ่งกูเจอเจอเนี่ยก็ได้ให้กำเนิดบุตรหวังไท่จีนะครับ ซึ่งเป็นฮ่องเต้คนแรกที่สถาปนาราชวงศ์ชิงนะครับ ในระหว่างที่เมิ่งกูเจอเจอเป็นภรรยากับนู尔哈赤นั้น ถึงแม้ว่าไม่ได้ถูกโปรดแบบว่ารักแต่เมิ่งกูเจอเจอคนเดียวนะครับ แต่ก็ได้รับความโปรดปรานจาก นู尔哈赤ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เหอะ ในระหว่างที่เขาอยู่กับนู尔哈赤นั้นนู尔哈赤ก็ยังคงมี คนใหม่เข้าไปหาเขาเรื่อยๆนะครับ ว่ากันว่านู尔哈赤เนี่ยมีนางสนมทั้งหมด สิบหก คนนะครับ ซึ่ง เมิ่งกูเจอเจอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับ เผ่าเย่เฮ่อซึ่งเป็นเผ่าแม่ของ เมิ่งกูเจอเจอเนี่ยมีความฟลิกมีทะเลาะกับนู尔哈赤นะครับ ตอนนั้นสองเผ่านี้ก็เลย สู้รบกันนะครับ และเมิ่งกูเจอเจอซึ่งเป็นคนที่มาจากทั้งสองฝั่งเนี่ยก็รู้สึกลำบากใจนะครับ ไม่รู้จะช่วยใครดี และด้วยที่อาการเก็บกดอย่างนี้ทำให้เขารู้สึกไม่สบายนะครับป่วย และได้เสียชีวิตลงตอนอายุ ยี่สิบเก้า นะครับ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาอยากจะพบแม่ตัวเองเหลือเกินนะครับ แล้วก็นู尔哈赤ก็รู้เรื่องนี้เข้า ก็ไปเชิญแม่ของเขาที่เผ่าเย่เฮ่อนะครับ แต่โดยที่ทั้งสองเผ่าเนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่กำลังสู้รบกันอยู่นะครับทำให้ เมิ่งกูเจอเจอเนี่ยไม่สามารถพบแม่ตัวเองได้นะครับ หลังจากที่เมิ่งกูเจอเจอเสียชีวิตเนี่ย 努尔哈赤ก็รู้สึกถึงความแบบว่ารู้สึกผิดต่อม่งกูเจอเจอรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอตอนที่ม่งกูเจอเจอยังมีชีวิตอยู่นะครับก็เลยได้ให้นางกำนัลสี่คนที่ปฏิบัติม่งกูเจอเจอเนี่ยตายตามม่งกูเจอเจอเพื่อ ตายเป็นเพื่อนไม่ให้เขาเหงานะครับนอกจากนั้นยังได้ทำพิธี บูชายัญขนาดใหญ่นะครับได้ฆ่าวัวและ แกะหลายตัวเลยนะครับเพื่อการบูชายัญเป็นคล้ายๆพิธีงานศพให้กับม่งกูเจอเจอนะครับ แต่ว่าชีวิตของม่งกูเจอเจอเนี่ยจะบอกว่าดีขึ้นหลังจากที่เขาเสียชีวิตก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหลังจากที่หวงไท่จีขึ้นครองราชย์เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นราชวงศ์ชิงแล้วเนี่ยเขาก็ได้ให้ตำแหน่งฮองเฮากับแม่ของตัวเองนะครับเป็นเสี่ยว慈高ฮองเฮานะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคังซีหยงเจิ้งหรือเฉียนหลงนะครับก็มีการให้นามหรือว่าให้ยศกับม่งกูเจ๋อเจ๋อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถือว่าเขาก็ได้เกียรติยศหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแต่ทุกอย่างก็สายไปแล้วครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้สิ่งเหล่านี้ตอนเขายังมีชีวิตอยู่ตอนเสียชีวิตไปเขาก็คงไม่ได้รับรู้อะไรแล้วนะครับ ยังไงนะครับวันนี้คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆจัดเรียงคอนเทนต์มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ